ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคนที่ถือบัตรเก่าหรือว่าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มเปราะบางทุกๆท่านนะคะวันนี้กระทรวงการคลังเติมเงินโอนตรงเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ท่านแล้วยินดีด้วยค่ะส่วนวงเงินจะได้รับสูงสุดถึง500บาทมีวงเงินอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะและอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะและอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการแก้ไขข้อมูลในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกรณีที่หลายๆคนที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะแก้ไขถึงวันที่เท่าไหร่และที่สำคัญค่ะจับตาของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการคนละครึ่งเฟส 6 เราเที่ยวด้วยกันช็อปดีมีคืนหรือแม้กระทั่งการนำโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเข้าที่ประชุมครม.ค่ะติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศต้องบอกว่ามาจริงจ่ายจริงตามนัดจริงๆนะคะสำหรับในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศค่ะยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินจากทางกระทรวงการคลังโดยการเติมเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาทสามารถใช้จ่ายได้เลยนะคะตามมาด้วยส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 100 บาทค่ะแล้วก็ค่าโดยสารรถสาธารณะ 500 บาทค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลเท่านั้นนะคะตามมาด้วยวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนยังคงได้รับสิทธิ์เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทค่ะและสำคัญสุดค่ะคุณผู้ชม 22 พฤศจิกายน 2565 นี้เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาทผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยินดีด้วยนะคะวันนี้เงินเข้าแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศสำหรับการลงทะเบียนโครงการเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสิ้นสุดไปแล้วในการลงทะเบียนตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะในวันที่ 31 ตุลาคมแต่การแก้ไขข้อมูลสำหรับการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ในระบบหรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ถ้าหากใครลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ขึ้นสถานะแบบนี้ให้ท่านรีบทำการแก้ไขข้อมูลของตนเองและก็สามารถดำเนินการแก้ไขข้อมูลได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ค่ะส่วนการประกาศผลว่าได้สิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าไม่ได้สิทธิ์บัตรคนจนรอประกาศคัดกรองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะประมาณเดือนมกราคมหรือว่าปลายปีนี้ละค่ะคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะก็คือการประชุมครม.ค่ะว่าจะมีการเตรียมแจกแพ็กเกจยอดฮิตเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนหรือไม่ด้วยวงเงินนะคะโครงการเพิ่มกำลังซื้อแต่ก่อนจะได้รับทางรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็เพิ่มกำลังซื้อนะ400-500 บาทจะได้รับเหมือนเดิมหรือไม่ บัตรประจำตัวประชาชนในกลุ่มเปราะบาง หรือว่ากลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ รวมไปถึงโครงการคนละครึ่งเฟส 6 นะคะ จะได้รับวงเงินเท่าไหร่ ช็อปดีมีคืน แล้วก็เราเที่ยวด้วยกันค่ะ ก็ติดจับตาการประชุมครม.ค่ะคุณผู้ชมว่าจะออกมาในรูปแบบไหนและที่สำคัญเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศจะนำเข้าครม.ได้หรือไม่ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ